โอ้ย มาหาบักหอย หาบักหอยก่อน หอย บักหอย บักหอยก่อน โอ้ย โอ้ย ว้าย ปลาจั่งได้จั่งแล่นไปจั่งซั่น หาบักหอยหาปลานี่ โอ้ย นี่ได้แล้วนี่ นี่ได้บักหอยแล้วตัวหนึ่งนี่ ได้บักหอยตัวหนึ่งพี่น้อง ไปไฮ่นาใหม่ก่อนเด้อ ไปหม่องใหม่ก่อน เพราะว่าทางนั้นหลาย คือจั่งเขียดน้อยเต้นร่องลุ่งนี่ โอ้ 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 โอ้ย ได้แต่บักหอยตัวนี้ โอ้ นี่หลักเรือๆ แม่ใหญ่เอ้ย โอ้ย จะไปขอที่หลักที่เดือกระตาบักหอยก็เหี่ยหมดแล้วดิ เหี่ยลงน้ำคืนเบิดแล้วดิ เอ้ย พอ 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 เฮ้ย